갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านนาเดิมนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีๆนะคะ วันเทศกาลแห่งความรักนะคะ ห้องสมุดประชาชนนะคะก็ได้จัดนะคะ กิจกรรมนี่เลยค่ะ ดอกกุหลาบ DIY นะคะอ่าเราก็จะมาสอนการทำนะคะ ช่อดอกกุหลาบอย่างนี้นะคะ น่ารักนะคะ เหมาะสำหรับการที่เราเนี่ยจะนำไปให้คนที่เรารักนะคะ ซึ่งเราทำได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ส่วนวิธีการทำนั้นจะมีขั้นตอนอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ วัสดุนะคะก็จะมีไม้
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็ตัดกระดาษนะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะขนาด สิบคูณสิบนะคะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ แล้วก็พับครึ่งนะคะ ก็จะทำแบบนี้ทั้งหมดนะคะ ห้ากลีบด้วยกันนะคะ กระดาษนะคะให้เป็นรูปอย่างนี้นะคะ ให้เป็นรูปดอกกลีบดอกไม้นะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งหมดห้าพอห้ากลีบปุ๊บนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดนี่เลยค่ะ ตัดกลีบต่างๆให้ออกเป็นกลีบดอกไม้นะคะ ตามขนาดนะคะ ตั้งแต่ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ลดไปนะคะ ทีละหนึ่งเซนนะคะอ่าตัดออกมาให้เป็นทั้งสิ้นนะคะห้ากลีบด้วยกันนะคะ ให้เป็นห้ากลีบนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ออกมาเป็นห้ากลีบนะคะ
ค่ะ เมื่อได้ห้ากลีบแล้วนะคะ ให้เราคลี่กระดาษนะคะ ที่เป็นดอกนะคะ ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำชั้นเล็กสุดนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ ให้เรานะคะ สี่กลีบใช่ไหม ให้เรานะคะ จับสองกลีบนี้นะคะ ชนกันอย่างนี้นะคะ ให้อยู่ในรูปแบบนี้นะ แล้วก็ติดกาวนะคะ ติดกาวนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ ปุ๊บนะคะ ติดกาวทั้งสี่ด้านนะคะ นะคะ ติดกาวทั้งสี่ด้านเลย ติดกาวนะคะ ปุ๊บ ก็จะได้ อันนี้คือกลีบด้านในนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งหมดนะคะ ห้ากลีบด้วยกัน
ค่ะ อันนี้ชั้นในสุดของเรานะคะ ได้มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ อันที่สองนะคะ เราก็จะทากาวนะคะ ไปตรงกลาง ตรงนี้เลยนะคะ ทานิดเดียวนะคะ แล้วเราก็นำกลีบอันแรกนะคะ ที่เราได้ทำเป็นทรงแล้วเนี่ย วางไว้ตรงกลางนะคะ จะอยู่ในลักษณะนี้นะ จากนั้นเราก็จะติดกาวข้างๆตรงนี้ค่ะ ก็ทำเช่นเดิมนะคะ อ่า พับเข้าไปแบบนี้นะคะ ก็ทำฝั่งตรงข้ามนะคะ นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอ่าทำเก็บไปเรื่อยๆนะคะ โดยนะคะกลีบที่สี่และกลีบที่ห้านะคะ ก่อนที่เราจะเอ่อติดนะคะ ให้เราใช้กรรไกรนะคะ ดัดกลีบนะคะ ให้เขามีความโค้งงอ ให้มีลักษณะคล้ายๆกลีบดอกจริงๆ
โค้งงออย่างนี้นะคะ ทั้งสองกลีบนะ
คะ นี่เลยนะคะ ให้มีความแบบโค้งงอ ก็นำอันนี้ค่ะที่เราทำไว้นะคะ รองไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ติดเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือดอกที่เราทำประมาณห้าชั้นนะคะ ดอกที่เราทำค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะมาทำเป็นนี่เลยค่ะ รูปทรงนะคะสำหรับเอ่อเป็นช่อดอกกุหลาบกันนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้นะคะกระดาษนะคะที่เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ พับเป็นพับเลยค่ะ พับแบบนี้นะคะ อ่า พับไป พับนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะพับหนึ่งแผ่นกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ขั้นต่อไปเราจะทำ เอ่อ ช่อนะคะ ให้เราพับนะคะ แล้วก็นำสองอันนี้นะคะ มาติดกาวนะคะ
กาวให้เขามีขนาดแบบกว้างหน่อยนึงนะคะ ทั้งสองด้านติดกาวให้มีขนาดนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกัน นะคะก็เอามาแปะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะเวลาติดกาวให้เราติดทั้งแผ่นเลยนะคะติดแบบอย่าให้เหลือไว้นะคะติดทั้งแผ่น นะคะปุ๊บเราก็จะได้นี่เลยนะคะ เราให้ปล่อยให้เขาแห้งก่อนนะแล้วเราค่อยทำนะคะ อันนี้คือช่อนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะจับจับช่อไว้อย่างนี้นะ ช่อไว้นะคะพับไปพับมาปุ๊บจับให้ได้ขนาดนะคะ แล้วเราก็นี่เลยดันเขานะคะ ดันเขาให้เป็นทรงขึ้นมานะคะ ดันเขาให้เป็นทรงขึ้นมาอย่างนี้ นะคะ เป็นทรงขึ้นมานะคะ ก็จะได้เป็นช่อแล้วนะคะ เป็นเป็นช่อของดอกกุหลาบนะคะ
แล้วจากนั้นก็นำดอกกุหลาบนะคะมาใส่ตกแต่งนะคะ ในส่วนนี้เราขอเป็นดอกนี้นะคะ อันนี้อาจจะมีขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเราก็อาจจะใช้ดอกใหญ่นะคะ การติดดอกนะคะง่ายๆนะคะ ก็คือให้เรา ทากาวไปที่ดอกนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เอาส่วนที่ติดกาวนะคะ ติดกับ ขอบกระดาษอย่างนี้นะคะ
ทากาวเรื่อยๆเลยนะคะ รอบดอก มัน
เรียบร้อยค่ะ ช่อดอกไม้ของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ หลังจากที่เราใส่ดอกเรียบร้อยแล้วนะ ผูกเชือกนะคะ ก็ผูกธรรมดาเลยนะคะ ตัดออกมา ประมาณนี้ ก็ตัดเชือกออกมาขนาดแบบประมาณพอดีเลยนะคะ
ก็ให้เราวัดนะคะปุ๊บเราก็ผูกธรรมดาเลยนะคะ ผูกเหมือนที่เราผูกสายรองเท้าผูกโบทั่วไปเลยนะคะ ผูกเขาให้แบบมีความทรงตัวนิดนึงนะคะแล้วก็ผูกเป็นโบ นี่ค่ะก็จะได้เป็นโบอย่างนี้นะคะเรียบร้อยค่ะแค่นี้เองช่อดอกไม้ diy ของเรานะคะ
ตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตัดกระดาษเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ ก็เขียนออกประมาณนี้นะคะ love you นะคะ แล้วเราก็ใช้ปากกาเมจิกเนี่ยค่ะ ขีดกรอบ
เข้าไป นะคะ เพื่อให้มีสีสันนะคะนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะขีดไปขอบนอกนะคะแล้วเราก็ใช้กาวนะคะ กาวร้อนของเรานะคะทาไปยังด้านหลังนะคะแล้วก็นี่เลย ติดอย่างนี้ อ่าแค่นี้
ก็ได้แล้วค่ะ ช่อดอกไม้ diy นะคะ เป็น เอ่อ เป็นการ diy นะคะ ดอกไม้ดอกกุหลาบนะคะ จากกระดาษของเรานี่เองนะคะ ทำให้เขาแบบ เอ่อ สามารถที่จะใช้เป็นของขวัญ เอ่อ ดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์นะคะ เป็นสิ่งที่อาจจะดูแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับ ดอกกุหลาบและช่อดอกกุหลาบ diy ของเรานะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านนาเดิมนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ ส่งเสริมการเรียนรู้อันนี้เลยนะคะ การทำดอกกุหลาบ diy นะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะมีอุปกรณ์ชุดอุปกรณ์นะคะ บริการนะคะไว้ให้กับทุกท่านเลยนะคะ ที่สามารถที่จะเข้ามาทำได้นะคะ แล้วเราก็จะมีวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนต่างๆนะคะ ผ่าน YouTube ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านนาเดิมนะคะ แค่เราสแกนเข้าไปเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านนาเดิม กศน.อำเภอบ้านนาเดิมนะคะ ก็ ขอ จบการสอนทำดอกกุหลาบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이.